สวัสดีค่ะ มัมไดเอทนะคะทำไมลดน้ำหนัก น้ำหนักลดแต่สัดส่วนไม่ลดนะคะ วันนี้มีคำตอบนะคะ ก็จะไปฟังฝากกดหัวใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องเข้าใจก่อนว่า การที่น้ำหนักเราเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีองค์ประกอบอยู่สามองค์ประกอบนะคะ นั่นก็คือน้ำกล้ามเนื้อและไขมันนะคะหนึ่งนะคะ น้ำเนี่ยลดได้เร็วสุดนะคะ แล้วก็ง่ายสุดแค่เราฉี่น้ำหนักเราก็ลดแล้วค่ะ สาเหตุจากการอดอาหารหรือว่ากินพวกดีท็อกซ์แล้วทำให้น้ำหนักเราลด เพราะว่าเราได้สูญเสียน้ำออกไปทำให้มโนไปเองว่าผอมลง สอง กล้ามเนื้อค่ะ ลดง่ายมาก เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นของฟุ่มเฟือยสำหรับร่างกาย กล้ามเนื้อใช้พลังงานสูง มีน้ำหนักมาก ดังนั้นร่างกายจึงมองว่ากล้ามเนื้อเป็นตัวถ่วง และมักจะหาเรื่องทำให้กล้ามเนื้อหายอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราอดอาหารหรือว่าออกกำลังกายหนักๆ สาม ไขมันนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่ให้พลังงานมาก เก็บได้นาน ไม่กินพลังงานด้วยเบามาก ดังนั้นการที่จะหลอกล่อให้ร่างกายเอาไขมันออกมาใช้ก็เป็นเรื่องที่ยาก ถ้าลดน้ำหนักแบบผิดนะคะ จะทำให้น้ำหนักลดลงก็จริง แต่ที่หายไปส่วนใหญ่จะเป็นน้ำกับกล้ามเนื้อ จึงทำให้สัดส่วนไม่ลด ถ้าสัดส่วนลดนะคะ ก็คือไขมันได้หายไป ซึ่งนั่นเป็นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีค่ะ